สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพรเทส Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกง หยวกกล้วยค่ะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วยค่ะทุกคน <laughs> ช่วงนี้อาจจะมีแต่คลิปทำกับข้าวนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าว่างๆจะออกออกไปหากุ้งหาปลาแล้วก็ตีผึ้งกันค่ะทุกคน ช่วงนี้มาดูไอ้แกงกะเหรี่ยงกันก่อนนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคนหยวกกล้วยของเรา เราจะมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะมาแช่น้ำเกลือนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้มันออกเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเอาไอ้นี่ออกก่อนนะคะ ค่ะ ใยของหยวกกล้วยนะคะ จะมาใส่ไก่แล้วนะคะทุกคน เราใส่น้ำมันไม่เยอะค่ะ เนื่องจากว่าไก่นี่มีมันอยู่แล้ว เราจะคั่วให้ไก่ หอมก่อนนะคะแล้วค่อยใส่พริกค่ะทุกคน ทุกคนเราใส่เครื่อง ไอเทศลงไปแล้วนะคะ มีกะเพราแล้วก็ ไอ ผักชีใบเลื่อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำคลุกคลิกนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน แกงของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ตักแบ่งให้กับไอ พ่อกับแม่แล้วก็พี่ๆน้องๆของเราด้วยค่ะ นี่ค่ะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปของเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ